สรรพคุณทางยาเนี่ยเปลือกมันนี่ก็จะ ใช้ทาง พวกแก้ วินเวียนนะครับแก้วินเวียนแก้ เหนื่อยพวกนี้นะครับ ช่วยบรรเทา <coughs> อาการนะครับ